เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมร้านกาแฟของเราเนี่ยขยันก็ขยันแทบตาย ชงกาแฟกันทั้งวัน แก้ปัญหาเองทุกอย่างเลย แต่พอสิ้นเดือนมาเปิดดูบัญชี เอ้ากำไรมันหายไปไหนหมด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ถึงต้นทุนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่เชื่อไหมครับว่ามันกำลังทำให้เงินรั่วไหลออกจากร้านทุกวันเลย
อ่า ความรู้สึกแบบนี้ เหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ก็ต้องฝืนทำต่อ เบื่อแค่ไหนก็ต้องฉีกยิ้มให้ลูกค้า ผมว่าเจ้าของร้านกาแฟหลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยแหละครับ นี่แหละครับ คือสัญญาณแรกที่บอกเราว่ามีบางอย่างผิดปกติ พลังงานของเราที่หมดไปเนี่ย มันก็คือต้นทุนรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ แค่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในบัญชีก็เท่านั้นเอง
ใช่แล้วครับ ปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ค่าเช่าแพง หรือค่าเมล็ดกาแฟที่สูงขึ้นเสมอไป แต่มันแอบซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการทำงานประจำวันของเรานี่เอง ซึ่งเราจะเรียกมันว่าต้นทุนที่มองไม่เห็น แล้วจะบอกว่ามันอันตรายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ
เอาละครับมาเริ่มกันที่กับดักข้อแรกที่อาจจะเจ็บปวดที่สุดเลย ต้นทุนที่แพงที่สุดในร้านกาแฟ บางทีอาจไม่ใช่เครื่องชงเอสเปรสโซ่ราคาเป็นแสนนะครับ แต่คือตัวของเจ้าของร้าน ก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ
นี่คือจุดที่หลายคนพลาดแบบไม่รู้ตัวเลยครับ คือเราลงแรงทำทุกอย่างเองตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้าน โดยไม่เคยคิดเงินเดือนให้ตัวเองเลย พอเป็นแบบนี้แน่นอนว่าตัวเลขในบัญชีมันก็ดูสวยสิครับ แต่ความจริงก็คือเรากำลังเอาแรงงานฟรีๆของเราเนี่ยไปอุดรอยรั่วทางการเงินของร้าน แล้วมันก็ทำให้ร้านต้องพึ่งพาเราอยู่ตลอดเวลา คิดดูสิครับ ถ้าวันไหนเราป่วย เราไม่อยู่ ร้านก็สะดุดทันทีเลย
ประโยคนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ ต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่เลยนะ เวลาของเจ้าของร้านน่ะมีค่ามหาศาล ควรจะถูกใช้ไปกับการวางแผน การตลาด การพัฒนาสูตรใหม่ๆ หรือสร้างระบบให้ร้านดีขึ้น ไม่ใช่แค่การยืนชงกาแฟไปวันๆ บทบาทของเราคือผู้จัดการครับ ไม่ใช่แค่พนักงานคนหนึ่งในร้าน
แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ความเหนื่อยที่สะสมมาเรื่อยๆ มันนำไปสู่ภาวะหมดไฟทำให้เราตัดสินใจอะไรพลาดได้ง่ายขึ้น หรือการที่เราพยายามจะเอาใจลูกค้าทุกคน แม้แต่คนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราเลยเนี่ย มันก็เป็นการสูบพลังงานโดยใช่เหตุนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การทำร้านด้วยแรงด้วยความพยายามส่วนตัว แต่เรากลับไม่ได้สร้างระบบที่แข็งแกร่งพอ ที่ร้านจะเดินต่อไปได้ด้วยตัวเอง
เอาละครับ จากเรื่องของตัวเราเอง คราวนี้เราลองมาขยับมาดูเรื่องการทำงานในแต่ละวันกันบ้างดีกว่า ตรงนี้แหละครับที่มีจุดรั่วไหลเล็ก ๆ น้อยๆ เต็มไปหมดเลย ที่พอรวมกันแล้วเนี่ย มันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ที่หายไปได้แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ทีนี้มาดูแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ ข้อนี้กันครับ ให้เราลองมองของในสต็อก ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟ
นม ไซรัปหรือแก้ว ของทุกชิ้นในนั้นนะครับ มันก็คือเงินสดของเราที่แค่เปลี่ยนสภาพไปเท่านั้นเอง ถ้าเราจัดการมันไม่ดี ก็เท่ากับเรากำลังเอาเงินสดๆ ไปแช่แข็งทิ้งไว้โดยเปล่าประโยชน์เลยครับ
ตารางนี้สรุป สาม จุดรั่วไหลสุดคลาสสิกไว้ได้ชัดเจนมากครับ อย่างแรกเลยคือของเสีย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟที่ชงพลาด นมที่สตีมเสียแล้วเททิ้ง นั่นมันคือกำไรของเราที่ถูกเทลงท่อระบายน้ำไปจริง ๆ เลยนะ ต่อมาคือสต็อกของตาย นึกภาพตามนะครับ พวกเมนูที่นานๆนานๆจะมีคนสั่งสักที แต่เราต้องตุนวัตถุดิบไว้ตลอด นั่นแหละครับ เงินสดที่จมอยู่นิ่ง ๆ เลย และสุดท้ายสต็อกล้น การสั่งของมาตุนไว้เยอะเกินไปเพราะกลัวของหมด แต่สุดท้ายเป็นไงครับ ใช้ไม่ทันจนหมดอายุ นี่ก็คือเงินที่เสียไปเงียบๆเหมือนกัน
อ๋อ ยังมีอีกเรื่องครับ ไอ้เจ้าเครื่องชงกาแฟหรือเครื่องปั่นราคาแพงๆที่เราซื้อมาเนี่ย มันมีความสามารถมากกว่าที่เราใช้อยู่หรือเปล่า ถ้าเราซื้อมันมาแพงมาก แต่ใช้เป็นอยู่แค่ฟังก์ชันเดียว นั่นก็คือต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ทำให้การลงทุนของเรามันไม่คุ้มค่าซะเลยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงกับดักสุดท้ายแล้วครับ และผมจะบอกว่า ข้อนี้แหละครับ คือจุดที่อันตรายที่สุด เป็นกำแพงใหญ่ที่จะตัดสินเลยว่า ร้านของเราจะอยู่รอด หรืออาจจะต้องปิดตัวลง
เชื่อไหมครับว่าปัญหารั่วไหลที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในหลังร้านเลย แต่มันอยู่ในใจของเราเอง นั่นก็คือความเกรงใจครับ การที่เราไม่กล้าขึ้นราคา เพราะกลัวลูกค้าจะบ่น กลัวลูกค้าจะหนี กลัวจะขายไม่ได้ ทั้งๆที่ต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดแล้ว และนี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับให้ได้ครับ ประโยคนี้อาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่สุด ความเกรงใจของเราเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสด เพื่อไปจ่ายค่าเช่าร้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ หรือค่าแรงของพนักงานได้เลยนะครับ ดังนั้น จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่เรายังคงขายในราคาเดิมทั้งที่ต้นทุนทุกอย่างสูงขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่การรักษาน้ำใจลูกค้านะครับ แต่มันคือการค่อยๆฆ่าธุรกิจของตัวเองให้ตายไปอย่างช้าๆ หรือที่เขาเรียกว่าฆ่าตัวตายผ่อนส่งนั่นเอง เพราะทุกแก้วที่เราขายออกไป มันจะกลายเป็นการขาดทุนสะสม โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วราคาที่เหมาะสมมันควรจะเป็นเท่าไหร่กันล่ะ ถ้าเอาตามมาตรฐานของอุตสาหกรรมร้านกาแฟเลยนะครับกำไรขั้นต้นหรือที่เรียกกันว่า gross profit ต่อแก้ว ซึ่งก็คือส่วนต่างระหว่างราคาขายกับต้นทุนวัตถุดิบตรงๆเลยเนี่ย ควรจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือตัวเลขเป้าหมายที่อยากให้ลองกลับไปคำนวณดูว่า ตอนนี้ร้านของเราทำได้ถึงหรือยัง พอเห็นปัญหามาทั้งหมดนี้แล้วอย่าเพิ่งท้อใจนะครับ เพราะทุกอย่างมันแก้ไขได้เสมอ มาดูกันที่แผนกอบกู้ฉบับเร่งด่วน สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้เรากลับมาควบคุมสถานการณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง เริ่มจากขั้นตอนที่ หนึ่ง เลย จ่ายเงินเดือนให้ตัวเองครับ เอาตัวเลขเนี้ยใส่เข้าไปในบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายจริง ๆ ของร้านเลย เพื่อที่เราจะได้เห็นกำไรที่แท้จริงของธุรกิจสักที ต่อมาขั้นตอนที่ สอง ได้เวลาจัดการเมนูของเราแล้วครับ ตัดรายการที่ขายไม่ค่อยดี หรือทำยอดขายน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายรวม ตัดทิ้งไปเลย เพื่อลดสต็อกที่ไม่จำเป็น ขั้นตอนที่ สาม เริ่มทำบันทึกของเสียครับ จดทุกอย่างที่ทิ้งไป เพื่อหาให้เจอว่ารอยรั่วที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ กลับไปทบทวนโครงสร้างราคาใหม่ทั้งหมด คำนวณต้นทุนทุกอย่างให้ดี เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่ากาแฟทุกแก้วที่ขายออกไป เราได้กำไรกลับมาจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยแนวคิดที่สำคัญที่สุดครับ เป้าหมายสูงสุดของการทำร้านกาแฟจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่การที่เราต้องขยันยืนชงกาแฟให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แต่คือการสร้างระบบที่มันแข็งแกร่งพอที่ร้านจะดำเนินต่อไปได้ด้วยคุณภาพและมาตรฐานเดิม แม้ในวันที่ไม่มีเราอยู่ที่ร้านก็ตาม นั่นแหละครับคือความสำเร็จที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง